สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์เรื่องของสินทรัพย์เพื่อการลงทุนหรือว่า investment asset นะครับซีรีส์ชุดนี้ก็จะเป็นบทเรียนต่อเนื่องจากชุดที่แล้วคือเรื่องของ investment planning หรือการวางแผนการลงทุนนะครับ ในบทเรียนตอนสุดท้ายของซีรีส์เรื่องวางแผนการลงทุนเนี่ย เราได้คุยกันไปถึงเรื่องของ roadmap การลงทุนว่าถ้าเห็นประโยชน์ของการลงทุนแล้ว เห็นพลังของดอกเบี้ยทบต้นแล้วเนี่ย เราจะไปต่อยังไงให้การลงทุนของเราเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จขึ้นมานะครับ ผมได้พูดถึงองค์ประกอบ 3 ส่วน หรือว่าเป็นจิ๊กซอว์3ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกคือเราต้องรู้เรื่องของสินทรัพย์เพื่อการลงทุนก่อน ซึ่งก็คือบทเรียนในซีรีส์นี้นะครับ ต่อมาเราก็จะต้องไปรู้เรื่องของ investment vehicle คือเครื่องมือที่เราจะใช้ไปลงทุนนะครับ ใช้ไป เอาประโยชน์จากสินทรัพย์นั้นเนี่ย จะไปซื้อโดยตรงหรือผ่านเครื่องมืออื่นๆ เช่นกองทุนรวมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของ investment strategy หรือว่า กลยุทธ์หรือวิธีการที่เราจะใช้ลงทุนให้ประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้นซีรีส์นี้ก็จะเป็นเรื่องของจิ๊กซอว์ตัวที่1นะครับที่จะทำให้การลงทุนเกิดขึ้นนั่นคือเรื่องของสินทรัพย์ลงทุน ตอนที่1นี้เนี่ยผมจะขอพูดถึงภาพรวมสินทรัพย์ลงทุนก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มันมีลักษณะตามธรรมชาติในเบื้องต้นเป็นยังไง ก่อนที่จะลงลึกไปในสินทรัพย์แต่ละประเภทในวิดีโอตอนถัดๆไปนะครับ ก็ต้องเริ่มอย่างนี้ครับว่าสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยมันก็มีวิวัฒนาการของมันนะครับ จริงๆแล้ว มันก็เริ่มจากสินทรัพย์ 3 กลุ่มนี้นะครับ ก็คือ cash หรือพวกเงินสด พวก money market พวกอะไรที่เป็นการลงทุนระยะสั้นๆ เสี่ยงน้อยๆนะครับสังเกตถ้าพลอตเนี่ย ลงบนแกนตรงนี้แกนนอนเนี่ยคือความเสี่ยง แกนตั้งคือผลตอบแทนหรือ return นะครับ สังเกตว่ามันก็จะอยู่ในโซนที่เสี่ยงน้อย return ก็น้อยๆนะครับ เริ่มจาก cash ถัดมาก็เริ่มมาเป็นกลุ่ม bonds หรือว่าตราสารหนี้หรือพวกพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้เอกชนต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของบอนด์ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่เสี่ยงขึ้นมาหน่อย ผลตอบแทนดีขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายใน traditional asset class เนี่ยเราเรียกว่าหุ้นนะครับหรือว่า stocks หุ้นเองก็เป็นอะไรที่เสี่ยงสูงขึ้นมามากที่สุดใน 3 สินทรัพย์นี้ แล้วก็ return หรือผลตอบแทนก็พอจะหวังได้มากที่สุดด้วยนะครับจริงดั้งเดิมก็มีสินทรัพย์เพียงเท่านี้เองนะครับ cash bond stock นะครับถ้าเราไปอ่านตำราโดยเฉพาะตำราที่คลาสสิกหน่อยเนี่ยก็จะพูดถึงสินทรัพย์เหล่านี้ เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยจนถึงณปัจจุบันเนี่ย เงินลงทุนส่วนไหนก็ยังอยู่ใน 3 สินทรัพย์นี้นะครับยังไม่ได้กระจายออกไปในสินทรัพย์ที่แปลกประหลาดมากขึ้นนะครับ ถ้าเอาสินทรัพย์กลุ่มนั้นเนี่ยเอามากระจายออกให้ละเอียดหน่อยเนี่ย ผม ก็เอาเปรียบเทียบให้เห็นเป็นตำแหน่งผู้เล่นในสนามฟุตบอลนะครับ ในสนามฟุตบอลเนี่ยเราก็คงจะมีตั้งแต่กองหน้านะครับกองกลางแล้วก็กองหลังรวมถึงผู้รักษาประตูนะครับ จริงๆผมจงใจขีดเส้นนี้เอาไว้นะครับเพื่อจะบอกว่าจริงๆแล้วผู้เล่นหลักก็คืออยู่ในนี้นะครับก็คือ cash กลุ่มที่เป็นกองหลังบอนด์กลุ่มที่เป็นกองกลาง stock คือกลุ่มที่เป็นกองหน้านะครับนี่คือ traditional asset class แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ที่เราเห็นก็คือมันเริ่มมีสินทรัพย์กลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น alternative investment หรือว่าแปลไทยก็คือสินทรัพย์ลงทุนทางเลือก นะครับผมเอาไปเขียนไว้บนอัฒจันทร์เลยก็คือไม่ได้อยู่ในสนามด้วยซ้ำนะครับจริงๆ ฟังก์ชันของสินทรัพย์ลงทุนทางเลือกเนี่ยก็ จะต่างออกไปนิดหนึ่งคือไม่ได้เป็นองค์ประกอบหลักในสนามฟุตบอลนะครับเดี๋ยวจะได้เล่าต่อไปนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย มันก็จะมีหน้าที่ของมันอยู่ครับเริ่มจากเงินฝากที่เป็นผู้รักษาประตูเนี่ย จริงๆแล้วหน้าที่ของตัวเงินฝากเนี่ยผมคิดว่าหลักๆก็คือเป็นเรื่องของการเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับต้องการความแน่นอนสูงนะครับต้องการความคล่องตัวสภาพคล่องสูง นะครับ แต่จะให้ทิ้งไว้ในเงินฝากทั้งหมดก็คงแบบ มันก็เสียโอกาสนะครับผลตอบแทนก็น้อยโดยเฉพาะเงินฝากออมทรัพย์ปัจจุบันนี้ดอกเบี้ย 0.5 0.75% นะครับ ก็เลยมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ขยายออกมาสังเกตว่าผมยังใช้สีเดียวกันนั่นคือสีเขียวนะครับก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นตราสารตลาดเงินหรือว่าเป็นตราสารหนี้ระยะสั้นๆนะครับ หลักๆแล้วหน้าที่ของเขาเวลาใช้ก็คือเอาไว้ใช้สำรองนะครับเป็นสภาพคล่องส่วนเกิน หมายความว่าเงินอาจจะมีเอาไว้เตรียมใช้ส่วนหนึ่งอาจจะอยู่ในเงินฝากได้ดอกเบี้ยน้อยแต่ว่าส่วนที่ยังไม่ทันได้ใช้ในอีก 2-3 อาทิตย์นี้หรือในเดือนนึงข้างหน้าเนี่ยก็สามารถเอาไป ปาร์คหรือเอาไปจอดเอาไว้ใน พวกตราสารตลาดเงินได้ก่อนนะครับก็ดอกเบี้ยก็ดีขึ้น 4-5 เท่าตัวนะครับอันนี้คือกลุ่มกองหลังนะครับกลุ่มที่เป็นกองกลางเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือตราสารหนี้นะครับแต่ผมขออนุญาตแยกออกมาให้ชัดเจนว่า ผมมองว่ากองกลางก็มีกองกลางตัวรับครับกองกลางที่ค่อนมาทางหลังหน่อยจะเรียกว่าเป็นตราสารหนี้ในประเทศไทย นะครับ มีกองกลางที่เป็นกองกลางที่ค่อนไปข้างหน้าหน่อยเรียกว่าเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับ ทำไมถึง เรียกทำไมถึงต้องแยกต่างกันก็เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถไปลงทุนได้โดยที่ไม่ติดข้อจำกัดอะไรนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะพอใช้แทนกันได้แต่ว่าเนื่องจากการลงทุนในประเทศไทยเนี่ยตราสารหนี้ส่วนใหญ่ที่ลงได้เนี่ยมักจะมีอายุที่ไม่ยาวนักนะครับพออายุไม่ยาวนักเนี่ย ผลตอบแทนที่คาดหวังได้เนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้สูงนะครับตรงนี้ผมเขียนว่า สำหรับผมมองว่ามันเอาไว้ใช้ลงทุนระยะสั้นเนี่ย1ปี2ปีไม่เกินนี้นะครับผลตอบแทนที่ได้ก็คงสูสีเงินเฟ้อนะครับอาจจะแพ้อาจจะชนะนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดขยับไปลงทุนเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศได้ซึ่งทุกวันนี้ก็มีตัวเลือกให้ลงทุนในประเทศไทย คือคนไทยเนี่ยสามารถไปลงทุนได้ไม่ยากแล้วนะครับก็ผมมองว่าก็ ลงทุนระยะกลางพอไหว 2-3 ปี 4 ปีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ผลตอบแทนก็ มีลุ้นว่าสูงกว่าเงินเฟ้อค่อนข้างชัวร์กว่าตราสารหนี้ไทยนะครับถัดไปก็จะเป็นพวกกองหน้าเลยก็คือเป็นพวกหุ้นนะครับซึ่งก็ยอมรับกันว่า เป็นสินทรัพย์ที่ผลตอบแทนสูงที่สุดในระยะยาวนะครับคำว่ายาวในที่นี้เนี่ยจริงๆแล้วหุ้นเราจะซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับมันระยะยาวตรงไหนใช่ไหมครับต้องบอกว่าที่เขาบอกว่าเป็นระยะยาวมันคือความเหมาะสมนะครับหมายความว่าถ้าเอามาลงทุนแล้วจะหวังผลที่ดีจากมันเนี่ยจริงๆก็ควรเผื่อเวลาไว้เยอะหน่อยนะครับทุกวันนี้เราก็คุยกันถึงตัวเลขแบบ5ปีขึ้นไป7ปีขึ้นไปหรือถ้ายิ่งมากก็ยิ่งลดความไม่แน่นอนตรงนั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะถ้าสนใจก็ลองไปดูวิดีโอในเรื่องของหุ้นประกอบได้เราจะลงลึกในตอนนั้นนะครับ หลักๆก็ใช้3อย่าง3สินทรัพย์นี้คือ cash bond stock นะครับ ถัดมาก็จะเป็นสินทรัพย์ลงทุนทางเลือกเนี่ยที่ผมบอกว่ามีวัตถุประสงค์พิเศษแล้วจัดไปวางไว้บนอัฒจันทร์เลยเนี่ยคือไม่ได้อยู่ในสนามเนี่ยก็คือ หลักแล้วก็เพื่อจะเอามากระจายความเสี่ยงนะครับ ทำไมต้องกระจายด้วยก็เดี๋ยวลองดูวิดีโอตอนต่อๆไปนะครับแต่ว่าทุกวันนี้พอชั่นเนี้ยก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีตัวเลือกให้ใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับจัดอีกแบบนึงเนี่ยเราเรียกว่า เอามาจัดตาม purpose หรือว่าวัตถุประสงค์การลงทุนก็ได้นะครับวัตถุประสงค์เนี่ยผมเขียนไว้ข้างบนนะครับเขียนไว้ข้างบนก็คือว่าในเคสที่เราต้องการเรื่องของ safety and liquidity เนี่ยคือต้องการความปลอดภัยต้องการความสภาพคล่องนะครับเงินใส่เข้าไปแล้ว ชัวร์มั่นใจได้ว่ามันไม่หายไปไหนนะครับ มันยังมีดอกผลที่ดีต้องการใช้เมื่อไหร่ ถอนออกมาใช้ได้หรือว่าขายออกมาใช้ได้นะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เป็นพวก money market หรือว่าตราสารตลาดเงินนะครับอาจจะมีส่วนของพวกตราสารหนี้ในประเทศที่อายุไม่ยาวมากเราเรียกตราสารหนี้ระยะสั้นเข้ามาเกี่ยวด้วยนิดหน่อยนะครับถัดมาก็คือกลุ่มที่เราลงทุนเพื่อหวังจะได้ จะเก็บเกี่ยวกระแสรายได้หรือว่ากระแสเงินสดจากมันเราเรียกว่ากลุ่มที่เป็น current income หรือรายได้ประจำนะครับตราสารหนี้ซึ่งเป็นตราสารที่จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับแล้วก็ผมแยกอสังหาริมทรัพย์มาให้ด้วยว่าพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับ บ้านเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดให้เช่านะครับอาคารสำนักงานให้เช่าโรงงานให้เช่าพวกนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ให้ current income ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ถัด ใกล้เคียงมาทาง purpose ที่3ก็คือเรื่องของ growth ด้วยนะครับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เองจริงๆก็มีการเติบโตอยู่ข้างใน นะครับอาจจะเป็นการเติบโตในราคาที่ดินใน ทำเลที่ดีขึ้นเนี่ย value ของอสังหาริมทรัพย์นั้นมันก็จะมักจะเพิ่มขึ้นตามเวลา นะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับ ที่ บอกว่า purpose ของมันคือ growth คือมุ่งให้เงินโตนะครับมุ่งให้เงินโต โตได้เร็วกว่าเครื่องมืออื่นนะครับก็ คงเป็นเรื่องของหุ้นหรือว่าศัพท์วิชาการเราเรียกว่าตราสารทุนนะครับอันนี้ก็คือ purpose หลักของการลงทุนนะครับแล้วก็ถามว่าสินทรัพย์ทางเลือกอยู่ตรงไหนก็ตรงนี้ครับ purpose ของเขาคือ diversification คือเอาไว้กระจายความเสี่ยงนะครับถ้าเล่าเร็วๆตอนนี้ก็คือว่า ทองคำน้ำมันหรือการลงทุนทางเลือกอื่นๆเนี่ยเช่นสินค้าเกษตรเช่นอัตราแลกเปลี่ยน พวกนี้บางทีมันก็มีการเคลื่อนไหวที่มันไม่สัมพันธ์กับสินทรัพย์หลักนะครับคำว่าไม่สัมพันธ์กับสินทรัพย์หลักเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเช่นในบางขณะที่เราลงทุนในหุ้นเอาไว้แล้วปรากฏว่า หุ้นตกนะครับถ้าเรามีสินทรัพย์ทางเลือกอยู่ในพอร์ตบ้างเนี่ย การเสียหายมันก็จะมักจะลดลงเพราะในเวลาที่หุ้นตกเนี่ยอย่างทองคำก็มักจะ ขึ้นสวนขึ้นมาได้นะครับโดยส่วนใหญ่ก็ เดี๋ยวเราจะคุยในรายละเอียดต่อไปในสินทรัพย์แต่ละประเภทนะครับอันนี้เพื่อให้เห็นภาพว่าเป็นยังไงนะครับปกติแล้วถ้าต้องการความคล่องความปลอดภัยเนี่ยมันก็จะลงทุนระยะสั้นๆหวังได้น้อยๆนะครับที่เราเคยได้ยินคำพูดที่ว่า high risk high expected return เนี่ยหรือแปลแบบไม่สลับลำดับเนี่ยก็คือ เสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงซึ่งอันนี้อาจจะไม่ค่อยจริงเท่าไหร่นะครับจริงๆก็คือควรจะแปลกลับกันมากกว่าว่า ถ้าหวังจะได้ผลตอบแทนมากๆก็จำเป็นที่จะต้องเปิดรับความเสี่ยงให้มันมากนะครับ ก็เวลาการลงทุนก็จะมากขึ้นเช่นหุ้นเหล่านี้นะครับหวังได้มากขึ้นก็ต้องเตรียมเวลาให้มันมากขึ้นแต่สินทรัพย์ทางเลือกเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ ไม่ได้มีเกณฑ์เวลาที่เหมาะสมหรอกครับในการถือมันบางอย่างถือยาวก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับบางอย่างก็เหมาะกับถือเป็นช่วงๆตามภาวะเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการแบ่งสินทรัพย์ให้เห็นว่าเรามีอะไรนะครับมี cash bond stock มี alternative ก็คือสินทรัพย์ทางเลือกนะครับถามว่า ถ้ามาลงทุนแล้วเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยมันคาดหวังได้ประมาณไหนนะครับผมก็เอาสถิติที่ ยาวที่สุดค่าหนึ่งที่ผมคิดว่าผมค่อนข้างเชื่อมั่นว่าสถิติชุดนี้ใช้เป็น reference ในการตัดสินใจได้นะครับนั่นคือสถิติที่เอามาจาก Ibbotson นะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นส่วนหนึ่งของ Morningstar แล้วเราเรียกการศึกษาเนี้ยว่า SBBI หรือว่า Stocks Bonds Bills and Inflation นะครับคือผลการศึกษาผลตอบแทนของหุ้นตราสารหนี้ Bills คือพวกตราสารหนี้ระยะสั้นๆนะครับแล้วก็อัตราเงินเฟ้ออันนี้เอาสถิติมาให้ดูประมาณสัก85ปีนะครับ1926ถึง 2012 นะครับ เส้นแต่ละเส้น ในกราฟเนี้ยบ่งชี้ถึงการเติบโตของเงินลงทุนหรือว่าเงินที่เราใส่เข้าไปในสินทรัพย์แต่ละอย่างเนี่ย1ดอลลาร์หรือว่า1บาทนะครับเรามีสีเทาซึ่งเป็นพื้นที่ area แรงเงาสีเทาตรงนี้ คือ inflation หรือเงินเฟ้อนะครับ inflation เนี่ย 85-86 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีอัตราเงินเฟ้ออยู่เฉลี่ยประมาณสัก 3% นะครับเงินที่ใส่ไว้1บาทหรือว่าสินค้าที่ราคา1บาทเนี่ยจะแพงขึ้นเป็น13บาทก็คือแพงขึ้น13เท่าตัวในเวลาสัก 85-86 ปีตรงนี้ นะครับ สินทรัพย์กลุ่มที่1คือเส้นสีเขียวนะครับ Treasury Bills เนี่ยแปลตรงตัวก็คือตั๋วเงินคลังนะครับแปลแบบง่ายๆอาจจะเทียบเคียงใกล้เคียงพวกพันธบัตรหรือว่าตราสารหนี้ระยะสั้นๆนะครับ ในอดีตเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณสัก 3.6% นะครับ การโตก็จะค่อนข้าง smooth นะครับสังเกตลองดูเส้นนะครับเป็นเส้นที่ค่อนข้างเรียบนะครับมีความชันต่างกันบ้างบางช่วงโตเร็วบางช่วงโตช้าแต่ว่าไม่ค่อยมีการยึกยักหรือว่าการขาดทุนเกิดขึ้นระหว่างทางเท่าไหร่นักนะครับกลุ่มต่อมาก็จะเป็นกลุ่มที่ เป็น long term government bonds ก็คือกลุ่มตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลอายุที่ยาวหน่อย นะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ประมาณสัก 5.7% ใน 85 ปีนั้นนะครับหน้าตาของเส้นก็จะเริ่มมีความหยักละหมายความว่าเงินที่โตขึ้นเนี่ยโตขึ้นจริงนะครับจาก1โตขึ้น119เท่านะครับ ระหว่างทางที่โตเนี่ยมันก็มีการลดลงของเงินบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเราถือมาได้เนี่ยมันก็ได้มา119เท่านะครับความผันผวนความแกว่งก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ กลุ่มต่อมาคือกลุ่มบนเนี่ยคือกลุ่มที่ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็น high growth แล้วก็ high risk asset ละนั่นคือกลุ่มที่เป็นหุ้นนะครับในที่นี้เขาก็แยกออกมาว่าหุ้นเนี่ยเราสามารถเนื่องจากสถิตินี้เป็นของสหรัฐนะครับตลาดเขาค่อนข้างใหญ่เขาก็จะสามารถแยกประเภทออกได้ว่ากลุ่มที่เป็นหุ้นใหญ่นะครับ large stocks นะครับก็ ในที่นี้เนี่ยดัชนีตัวนี้ก็คือดัชนี S&P 500 ก็คือดัชนีหุ้น500 ตัวของสหรัฐนะครับซึ่งเป็นหุ้นที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ นะครับก็ได้ผลตอบแทนอยู่ประมาณสัก 9.8% นะครับ เงิน1บาทโตขึ้น3เป็น 3,045 บาทนะครับ 3,000 เท่า นะครับซึ่งจะเห็นว่ามันคนละเรื่องเลยนะครับลองดูนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย 1% 2% 3% ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเทียบเป็นตัวเงินที่ มันเติบโตขึ้นแล้วเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับบอนด์ให้119เท่า หุ้นใหญ่ได้ 3,000 เท่านะครับหุ้นเล็กยิ่งกว่านั้นอีกครับผลตอบแทนประมาณสัก 11.9% ในระยะยาวๆเนี่ยนะครับก็เงินจะโตขึ้นเป็น 15,000 เท่านะครับแต่สังเกตว่า เส้นเนี่ย ของหุ้นเนี่ยมันมีความหยักหมายความว่ามีความผันผวนความแกว่งเนี่ยที่มากกว่าตราสารลงสินทรัพย์ลงทุนประเภทอื่นๆค่อนข้างมากนะครับ เราเห็นว่ามันแกว่งไม่มากเท่าไหร่เนี่ยแต่เอาเข้าจริงก็คือยังไงครับลองดูนะครับ1บาทเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ รวมลงทุนปุ๊บมันพร้อมที่จะลดลงเกินครึ่งของมูลค่ามันได้นะครับในระยะสั้นๆนะครับระยะยาวก็ ความแน่นอนก็จะสูงขึ้นในเมื่อเราเตรียมเวลาไว้มากขึ้นนะครับแต่ว่าหลักๆที่เอากราฟนี้มาให้ดูก็เพื่อจะให้เห็นภาพว่า แต่ละอย่างแต่ละสินทรัพย์เนี่ยมันพอหวังได้ประมาณไหนนะครับ การจะลงทุนในหุ้นนะครับแล้วหวังจะได้ 20-30% ต่อปีเนี่ยก็ต้องบอกว่าระยะสั้นอาจจะพอได้แต่ว่าระยะยาวเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากนะครับ ตัวเลขที่ make sense หรือว่าเลขที่พอจะใช้ได้ผมก็ควรอิงเลขตัวนี้ครับอย่าง small stock ของสหรัฐเนี่ย ถ้าเทียบเป็นการลงทุนในไทยหุ้นเล็กในสหรัฐเนี่ยก็คงเทียบได้กับหุ้นขนาดใหญ่ขนาดกลางในไทยนะครับ เราจะหวังลงทุนในหุ้นไทยผมคิดว่า 12% บวกลบจากนี้ไม่มากเนี่ยอันนี้พอจะหวังได้นะครับแต่เกินกว่านั้นมากๆผมว่าก็ต้องใช้ทักษะพิเศษแล้วนะครับ อีเวนต์ทักษะพิเศษจะได้หรือเปล่าก็ไม่แน่นอนนะครับอาจจะได้เป็นบางปีแล้วก็ไปแย่เป็นบางปีถัวเฉลี่ยออกมาก็อาจจะไม่ได้ต่างจากเลขนี้มาก นะครับอันนี้ก็เพื่อให้เห็นภาพในเรื่องของผลตอบแทนนะครับถัดมาผมจะให้ดูธรรมชาติของสินทรัพย์ให้รู้จักธรรมชาติของมันมากขึ้นนะครับในที่นี้ผมเอาสินทรัพย์หลักก็คือ cash bond stock นะครับเงินสดตราสารหนี้แล้วก็หุ้นเนี่ยของไทยแล้วก็ของสหรัฐมาให้ดูนะครับของไทยเนี่ย cash เนี่ยจะแทนที่ด้วยใช้เงินฝากประจำ1ปีนะครับเฉลี่ยของ3ธนาคารก็คือ กรุงเทพกสิกรไทยแล้วก็ไทยพาณิชย์นะครับเอาเงินฝากประจำ1ปีเนี่ยที่อัตราดอกเบี้ยณต้นปีมาเฉลี่ยกัน3แบงค์นะครับดูว่าได้เท่าไหร่ นะครับเปอร์เซ็นต์ที่โชว์อยู่ในช่องนี้ก็เพื่อจะบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยผลตอบแทนของเงินฝากประจำของบอนด์ของหุ้นเนี่ยได้เท่าไหร่ นะครับแล้วก็มีค่าเฉลี่ยให้ดู มีค่าสูงสุดค่าต่ำสุดให้ดูนะครับ บอนด์ก็เป็นบอนด์ระยะยาวของไทยนะครับได้เท่าไหร่ หุ้นไทยก็คือดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับรวมเงินปันผลเข้าไปด้วยนะครับคือเราเรียกว่าผลตอบแทนรวมนะครับเดี๋ยวผลตอบแทนรวมต่างจากผลตอบแทนของดัชนียังไงเราจะคุยกันละเอียดในตอนที่เรียนเรื่องดัชนีหุ้นนะครับ สหรัฐเนี่ยก็ในส่วนของ cash เนี่ยผมใช้ T-bill หรือว่า Treasury Bill คือตั๋วเงินคลังอายุ3เดือนของสหรัฐมาเป็นตัวแทนนะครับ บอนด์ก็ใช้พันธบัตร Treasury Bond อายุ10ปีนะครับมาเป็นตัวแทน หุ้นใช้ดัชนี S&P 500 ก็คือดัชนีหุ้นขนาดใหญ่ 500 ตัวของสหรัฐเนี่ยมาเป็นตัวแทน นะครับ จะเห็นว่า ผลตอบแทนในแต่ละปีเนี่ยก็มีความแตกต่างกันไป ผลตอบแทนค่าเฉลี่ยก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ สูงสุดต่ำสุดก็แตกต่างกันไป แต่ว่า ตารางเหล่านี้ถ้ามองให้ดีเนี่ยเราจะพบว่ามันมีคุณลักษณะหรือว่าธรรมชาติสำคัญอยู่ 3 อย่างนะครับ อย่างที่ 1 ครับ คือเรื่องของการมี uncertainty หรือว่าความไม่แน่นอน บางคนจะเรียกว่าเป็น volatility ก็ได้นะครับ ไม่แน่นอนยังไง ดูนะครับ กระทั่งสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อย เช่นเงินฝากประจำ1ปีเนี่ยก็ยังมีความแตกต่างกันไปในแต่ละปี สังเกตนะครับว่ามันไม่ได้ 6% ตลอด 4% ตลอด 1% ตลอด มันมีขึ้นมีลง ถามว่าทำไมเดี๋ยวได้มากเดี๋ยวได้น้อย ถ้าเป็นเรื่อง cash เนี่ย เรื่องเงินฝากเนี่ยเราจะคุยกันในตอนที่เกี่ยวข้องกับพวก ตราสารตลาดเงินอยู่นะครับ ว่าทำไมดอกเบี้ยมันต่างกันไปนะครับ มันเกิดจากอะไร นั่นคือคุณสมบัติแรกนะครับ สังเกตว่าทุกสินทรัพย์นะครับ เป็นเหมือนกันหมด คือไม่มีอะไรที่นิ่งนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด อย่างที่2คือเรื่องนี้ครับ สินทรัพย์แต่ละประเภทนะครับ มันมีความเสี่ยงหรือความผันผวนแตกต่างกันนะครับ ผมให้ดูอย่างนี้ครับ บอนด์ไทยเนี่ยนะครับ ปีที่ขาดทุนเยอะๆจริงๆครับ การลงทุนเนี่ยก็ติดลบประมาณนี้นะครับ ลบ4 ลบ 5% นะครับ แต่ลองไปดูหุ้นนะครับ หุ้นไทยเนี่ย ขาดทุนได้มากถึงเนี่ยครับ 44 ลบ 44% อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ให้เห็นภาพว่าความเสี่ยง แมกนิจูด หรือว่าขนาดของความผันผวนมันต่างกันไปในแต่ละสินทรัพย์นะครับ สหรัฐก็ไม่ต่างกันครับ บอนด์สหรัฐ 10 ปีเนี่ยเวลาขาดทุนได้เยอะขาดทุนติดลบ 11% นะครับ ถ้าเป็นหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ติดลบประมาณ 36 สังเกตว่า ดีกรี แมกนิจูด มันต่างกันมาก อันนี้คือธรรมชาติแบบที่2 ดังนั้นเราจะเลือกสินทรัพย์ไหนเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าสินทรัพย์ที่เราจะเลือกมันแกว่งต่างกันแค่ไหน นะครับ อย่างที่3คือ ธรรมชาติหนึ่งก็คืออะไรที่แกว่งมากๆนะครับ แกว่งมากๆในที่นี้ผมเอาหุ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ปีที่ขาดทุนก็ขาดทุนเยอะเลยนะครับ 40% ลบ 10% ลบ 40% อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่อะไรที่แกว่งมากๆเนี่ยธรรมชาติสิ่งที่เราพบก็คือผลตอบแทนโดยรวมเนี่ยของเขามักจะค่อนข้างสูงกว่าสินทรัพย์อื่นนะครับ ถ้าลงทุนได้ระยะยาวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติ 3 อย่างที่ผมอยากให้รู้เกี่ยวกับสินทรัพย์ลงทุนนะครับว่า 1 แต่ละปีไม่แน่นอน 2 ความเสี่ยงของแต่ละสินทรัพย์ก็ไม่เท่ากัน 3 อะไรที่มีความผันผวนมากหน่อยเนี่ยก็มักจะได้ผลตอบแทนระยะยาวที่ดีหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของภาพรวมของสินทรัพย์ลงทุนนะครับ ต่อไปในตอนต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มลงรายละเอียดกันทีละ asset class เลยครับว่า cash bond stock เนี่ย มัน detail ของมันเป็นยังไง ผลตอบแทนเป็นยังไง ความเสี่ยงเป็นยังไง อะไรที่เราควรรู้นะครับ เอาแบบ practical คือเอาเฉพาะที่นักลงทุนควรรู้นะครับ เราไม่ใช่นักวิชาการที่ต้องรู้ลึกมากขนาดนั้นนะครับ